ตอนนี้คุณถือไพ่เหนือกว่าเขานะ ความเงียบของคุณมันหนักแน่นน่ะ คุณเงียบอย่างหนักแน่น ไม่ได้มีการสื่อสารอะไรกับเขาจริงๆ เวลาที่พฤษภโกรธคุณไม่ได้เป็นคนใช้อารมณ์นะคะ แต่คุณใช้เหตุผลเพื่อที่จะสยบอารมณ์ของเขา เขาอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจหรือว่าเป็นคนใจร้อนนะคะ หรือเป็นคนเกรี้ยวกราด แต่ความนิ่งของคุณมันหนักแน่นกว่า ตอนนี้เขากำลังถูกคุณควบคุม แล้วเขารู้สึกว่าคุณกำลังควบคุมเขาอยู่โดยที่คุณ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะไม่ต้องแสดงออกอะไรเยอะ แค่หายไปเงียบๆอ่ะเขาก็รู้สึกกลัวแล้วอะเขาพยายามกระตุ้นคุณแล้วอะแต่คุณก็ยังนิ่งอยู่อะและสิ่งที่เขาทำได้คือเขาอาจจะต้องเงียบหายไป การที่เขาเงียบหายไปไม่ได้แปลว่าเขาอยากจะเอาชนะอะไรคุณนะ เพราะว่าต่อให้เขาอยากจะเอาชนะไปเขาก็ชนะคุณไม่ได้หรอก <laughs> จริงๆ เขาก็อาจจะเงียบหายไปเพื่อไปตั้งหลักแล้วก็ไปทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เหมือนกัน สิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณอยากให้เขามีความรับผิดชอบมากกว่านี้ มันอาจจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ภายในบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ตามที่คนรักสัญญาไว้ คุณก็อยากจะให้เขารับผิดชอบต่อคำพูดของเขาด้วยทำให้ได้